ต่อด้วยเหรียญนะคะเหรียญครุฑค่ะเหรียญครุฑที่มี FC นำมาขายให้ป้านาถในวันนี้นะคะเนี่ยค่ะเหรียญครุฑที่มี FC นำมาขายให้ป้านาถนะคะเยอะแยะมากมายเลยครุฑทุกครุฑเลยนะคะป้านาถรับซื้อค่ะราคาก็ตามแต่ละเหรียญไม่เท่ากันนะคะแต่ละครุฑแต่ละเหรียญราคาแตกต่างกันไปค่ะนะคะเหรียญที่ FC นำมาขายให้ป้านาถในวันนี้นะคะก็จะมีครุฑ เก้าเหลี่ยม ครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑ1 บาทครุฑ10 บาท2สีนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะครุฑ10 บาท2สีครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑ1 บาทค่ะครุฑบาท17นะคะครุฑเก้าเหลี่ยม เนี่ยค่ะ รับซื้อทุกครุฑค่ะ จะบอกราคาแต่ละเหรียญที่รับซื้อเลยดีกว่าเนาะท่านจะได้ไม่ต้องมา ต่อว่าว่าทำไมไม่บอกราคาเยอะค่ะเพราะว่าเขาดูคลิปเดียวนะคะคนดูน่ะดูแค่คลิปเดียวที่ เขาถามนั่นแหละค่ะเขาก็จะต่อว่ากันแล้วนะคะดูไม่จบแล้วก็จะต่อว่ากันแล้วนะคะทุกคนช่วยดูให้จบนิดนึงเถอะนะคะดูให้เข้าใจนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดจะได้ไม่เป็นหลงเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ ตรงคนจริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากจะเชื่อไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ต้องเสียตังค์กันนะแล้วก็จะมาบ่นว่า เสียตังค์เนาะอ่ะ นะคะมาเริ่มดูกันนะคะเหรียญครุฑนะคะ ครุฑ เฉียงพ.ศ. 2520ค่ะรับซื้อเหรียญละ13 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ ครุฑตรงค่ะพ.ศ. 2525นะคะรับซื้อเหรียญละ30 บาท ต่อมาค่ะครุฑเฉียงค่ะปีพ.ศ. 2522ค่ะรับซื้อเหรียญละ15 บาท ขออภัยค่ะพูดผิดนะคะพูดผิดนะคะครุฑ เอามาใหม่ครุฑนี้นะคะครุฑเฉียงค่ะปี2522ค่ะรับซื้อ13 บาทค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะรับซื้อเหรียญละ30 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ100 บาท ครุฑบาท17ค่ะครุฑบาทนะคะ2517รับซื้อเหรียญละ ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท นะคะ ทวนอีกรอบไหม ชัดๆเลยนะคะทวนอีกรอบนะคะทุกคนทวนหยิบมาทีละเหรียญนะคะ ครุฑตรง2525รับซื้อราคาร้านป้านาถรับซื้อ30 บาท ครุฑเฉียง2522รับซื้อเหรียญละ13 บาท โอเคได้แล้ว ครุฑเฉียงปี2520รับซื้อเหรียญละ13 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ100 บาท เหรียญครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละ30 บาทไม่แท้ไม่รับ มีครุฑอะไรอีกล่ะหมดแล้วเนาะครุฑมีอยู่แค่นี้ละ6ครุฑนะคะมี6ครุฑด้วยกันค่ะเหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑนะคะมี6ครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะเนี่ยค่ะนะคะทวนอีกรอบหนึ่งเหรียญครุฑ10 บาท2สีรับซื้อ100เหรียญครุฑตรงรับซื้อ30 บาทเหรียญครุฑเฉียงปี22รับซื้อ13 บาทเหรียญครุฑเฉียงปี20รับซื้อ13 บาทเหรียญครุฑ17รับซื้อ20 บาทอ่ะหัวทิ่ม7รับซื้อ20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยมหายอ่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทเนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะชัดเจนค่ะ ชัดเจนที่สุดแล้วนะคะมีทั้งหมด6เหรียญด้วยกันแล้วขาดเหรียญอะไรเนี่ย6อ๋อไม่ขาดนะคะครบค่ะครบทั้ง6เหรียญนะคะครุฑทั้ง6เหรียญนะคะป้านาถรับซื้อค่ะนะคะทวนอีกรอบค่ะครุฑตรงนะคะ30ครุฑเก้าเหลี่ยม30ครุฑเฉียง13 บาทครุฑเฉียง2022นะคะเท่ากัน13 บาทครุฑบาท17รับซื้อ20 บาท ครุฑ10 บาท2สีค่ะรับซื้อ100 บาทค่ะชัดเจนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะตามนี้เลยถ้ามีก็ทักป้านาถมาไม่ตรงนี้ไม่ต้องทักมานะคะรับซื้อครุฑก็คือครุฑนะคะ เหรียญอื่นๆทักตามคลิปที่รับซื้อนะคะรับซื้อครุฑก็คือครุฑนะคะเหรียญอื่นจะไม่ตอบนะคะขออภัยนะคะจะตอบเฉพาะเหรียญที่รับซื้อนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ